ผู้ป่วยโรคไตไตเสื่อมไตวายเรื้อรังทำไมต้องกินวุ้นเส้นหรือแป้งปลอดโปรตีนคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมพิชจากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพมีผู้ป่วยโรคไตนะครับหลายคนสอบถามเข้ามาว่าพอไตเสื่อมแล้วนะครับทำไมคุณหมอแนะนำให้กินวุ้นเส้นแนะนำให้กินเส้นเซี่ยงไฮ้ให้กินแป้งสาคูให้กินแป้งปลอดโปรตีนนะครับทำไมต้องกินนะครับวันนี้ผมจะมาพูดให้ทุกท่านทราบนะครับว่าพอไตเสื่อมแล้วทำไมต้องกินแป้งปลอดโปรตีนด้วยวันนี้นะครับต้องอธิบายก่อนนะครับว่าวุ้นเส้นคืออะไรวุ้นเส้นคือแป้งปลอดโปรตีนนั่นเองนะครับแป้งปลอดโปรตีนคืออะไรครับก็คือเป็นแป้งที่มีคาร์โบไฮเดรตนะครับแต่ไม่มีปริมาณโปรตีนอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในข้าวสวยนะครับก็คือแป้งใช่ไหมครับที่เรากินทุกวันเนี่ยก็คือเป็นแป้งชนิดหนึ่งแต่ในข้าวสวยนะครับก็จะมีปริมาณโปรตีนอยู่ในนั้นด้วยนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับไม่ทราบเลยใช่ไหมครับว่าข้าวที่เรากินอยู่นะครับในหนึ่งทัพพีเนี่ยจะมีปริมาณโปรตีนอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองกรัมนะครับหรือผักที่เรากินนะครับหนึ่งทัพพีก็จะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กรัมนะครับหรือผลไม้ที่เรากินนะครับเช่นแอปเปิลนะครับ เจ็ดถึงแปด ชิ้นคำเนี่ยหรือเรียกว่าหนึ่งส่วนเนี่ยก็อาจจะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กรัมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในแป้งผักและผลไม้นะครับก็จะมีปริมาณโปรตีนแฝงอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันนะครับและที่ผมได้เคยพูดไปนะครับเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคไตเสื่อมนะครับจะต้องคุมปริมาณโปรตีนนะครับโปรตีนเนี่ยนอกจากได้มาจากเนื้อสัตว์แล้วนะครับมาจากพวกไข่ขาวเนื้อปลานะครับยังจะมีโปรตีนที่ต้องได้มาจากข้าวนะครับผักและผลไม้อีกด้วยนะครับฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตนะครับที่ต้องคุมปริมาณโปรตีนแบบเข้มงวดเนี่ยก็ต้องมาคำนวณนะครับโปรตีนที่อยู่ในข้าวผักและผลไม้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับท่านก็จะคุมโปรตีนได้อย่างเข้มงวดแล้วก็ค่าจะไม่เกินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่คุมเลยนะครับกินข้าวก็เยอะกินเนื้อสัตว์ก็เยอะไม่ได้คำนวณเลยนะครับก็จะมีผลนะครับทำให้กินโปรตีนเกินค่าของเสียในเลือดสูงขึ้นนะครับก็จะส่งผลทำให้ค่า บี ยู เอ็น นะครับของท่านสูงขึ้นนั่นเองบางคนเนี่ยไปตรวจค่า บี ยู เอ็น ค่าปกติจะอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ แต่บางคนไปตรวจ บี ยู เอ็น ผลปรากฏว่าเจาะออกมานะครับค่า บี ยู เอ็น สูงถึง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับแสดงว่าท่านอาจจะมีนะครับการกินโปรตีนที่เกินนั่นเองนะครับอาจจะต้องลดปริมาณโปรตีนลงมานั่นเองครับและในผู้ป่วยโรคไตนะครับจะต้องคุมปริมาณโปรตีนด้วยนะครับโดยคำนวณจากน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยจะสามารถทานโปรตีนได้ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด กรัมโปรตีนนะครับต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดคนไข้หนักหกสิบกิโลกรัมนะครับเป็นไตระยะสามนะครับก็จะเอาหกสิบนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด นะครับก็คือจะได้เท่ากับสี่สิบสองกรัมโปรตีนแสดงว่าคนไข้คนนี้สามารถรับประทานโปรตีนได้วันละสี่สิบสองกรัมโปรตีนนะครับและถ้าเกิดคนไข้คนนี้นะครับทานนะครับข้าวสวยนะครับมื้อละสามทัพพีสามทัพพีจะเท่ากับหกกรัมโปรตีนที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับข้าวหนึ่งทัพพีมีสองกรัมโปรตีนมื้อเนี้ยมื้อเช้าเนี่ยทานข้าวไปสามทัพพีก็แสดงว่าได้รับโปรตีนไปแล้วนะครับหกกรัมโปรตีนนะครับแล้ววันหนึ่งทานสามมื้อนะครับหกกรัมโปรตีนคูณสามเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสิบแปดกรัมโปรตีนวันหนึ่งนะครับทานโปรตีนได้สี่สิบสองนะครับกรัมโปรตีนลบด้วย สี่ สิบแปด กรัมโปรตีนจากข้าวนะครับยังไม่รวมผักกับผลไม้อีกนะบวกผักกับผลไม้ไปอีกนะครับสมมุติกินผักมื้อละหนึ่งทัพพีก็ประมาณหนึ่งกรัมนะครับสามมื้อก็สามกรัมโปรตีนบวกผลไม้นะครับอีกสามมื้อนะครับมื้อละ ศูนย์จุดห้า เท่ากับบวกอีก หนึ่งจุดห้า กรัมโปรตีนแสดงว่าโปรตีนที่ได้จากข้าววันนี้นะครับสิบแปดบวกผักสามบวกผลไม้ หนึ่งจุดห้า นะครับแสดงว่าคนไข้คนนี้นะครับได้โปรตีนจากข้าวผักผลไม้ไปแล้วนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า กรัมโปรตีนนะครับจะเหลืออีกแค่ สิบเก้าจุดห้า กรัมโปรตีนที่สามารถทานได้ก็คือสามารถทานเนื้อสัตว์ได้อีกแค่ สิบเก้าจุดห้า กรัมโปรตีนซึ่งน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเทคนิคง่ายๆเลยนะครับอยากให้ผู้ป่วยโรคไตนะครับทุกท่านได้ปริมาณโปรตีนที่ดีนะครับจากเนื้อสัตว์ไข่ขาวเนื้อปลาเนี่ยที่มีกรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วนและมีของเสียน้อยๆต่ำๆเนี่ยก็คือชดเชยโดยการที่ท่านอาจจะต้องลดปริมาณข้าวสวยลงในแต่ละมื้อนะครับใครที่รับประทานข้าวสวยมื้อละสามทัพพีอยู่นะครับอาจจะลดเหลือสักสองทัพพีนะครับแบบนี้ก็จะช่วยลดโปรตีนจากข้าวได้และในสามมื้อนะครับอาจจะให้รับประทานเป็นแป้งปลอดโปรตีนนะครับแป้งปลอดโปรตีนก็คือเป็นแป้งที่ไม่มีโปรตีนแต่ยังมีพลังงานให้ท่านอยู่นะครับได้แก่แป้งที่ได้มาจากวุ้นเส้นเส้นเซี่ยงไฮ้แป้งเท้ายายม่อมนะครับพวกแป้งมันสำปะหลังแป้งถั่วเขียวแป้งจากสาคูนะครับกลุ่มเหล่านี้นะครับเป็นแป้งปลอดโปรตีนนะครับผู้ป่วยโรคไตนะครับรับประทานเข้าไปก็ยังสามารถได้พลังงานครบถ้วนและข้อดียังสามารถเพิ่มพื้นที่ในการกินโปรตีนที่ดีได้อีกด้วยนะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณหมอหลายๆท่านก็เลยจะแนะนำให้ผู้ป่วยโรคไตนะครับรับประทานแป้งปลอดโปรตีนนะครับแทนข้าวสวยที่เรารับประทานเนี่ยในหนึ่งวันนะครับอาจจะทานแป้งปลอดโปรตีนสักหนึ่งมื้อนะครับก็คือจะช่วยลดค่าโปรตีนจากข้าวได้และไปเพิ่มโปรตีนดีจากเนื้อสัตว์ได้ด้วยครับและมีแถมอีกนิดนึงนะครับเรื่องข้าวกล้องนะครับผู้ป่วยโรคไตหลายท่านบอกว่าพอเป็นโรคไตแล้วคุณหมอสั่งห้ามไม่ให้รับประทานข้าวกล้องเนื่องจากว่าข้าวกล้องมีปริมาณโปรตีนสูงหรือเปล่านะครับจึงไม่ให้รับประทานนะครับต้องบอกก่อนว่าในข้าวขาวหรือข้าวกล้องนะครับหนึ่งทัพพีนะครับจะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่สองกรัมเหมือนกันนะครับไม่ได้ห้ามเนื่องจากโปรตีนนะครับที่คุณหมอห้ามรับประทานข้าวกล้องนะครับเนื่องจากคนไข้นะครับผู้ป่วยโรคไตอาจจะต้องมีการคุมปริมาณแร่ธาตุโพแทสเซียมนั่นเองนะครับเพราะว่าในข้าวกล้องเนี่ยจะมีปริมาณโพแทสเซียมค่อนข้างสูงนะครับซึ่งโพแทสเซียมปกติแล้วเราจะได้รับจากผักและผลไม้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปกินข้าวกล้องด้วยนะครับกินเป็นประจำนะครับอาจจะมีแร่ธาตุโพแทสเซียมในข้าวกล้องนะครับที่เกินเข้ามาก็อาจจะทำให้ค่าโพแทสเซียมในเลือดนั้นเกินนั่นเองพอเกินมากๆก็จะส่งผลต่อทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจเต้นช้าลงนะครับหรือถ้าเกิดเกินมากๆอาจจะหัวใจหยุดเต้นซึ่งอันตรายมากๆนะครับคุณหมอเลยแนะนำให้ผู้ป่วยโรคไตโดยเฉพาะระยะ สาม บี สี่ ห้า นะครับให้รับประทานแต่ข้าวขาวนะครับไม่แนะนำข้าวกล้องนั่นเองครับผู้ป่วยโรคไตท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามโภชนาการเรื่องอาหารการคุมอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอทเจลแปดสิบแปด ที่ขึ้นหน้าจอนะครับมี แอทเจลแปดสิบแปด นะครับพอเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อนะครับระยะโรคไตที่ท่านเป็นนะครับแล้วก็อาจจะพิมพ์สอบถามมาว่าอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับผักผลไม้ผู้ป่วยโรคไต อาหารผู้ป่วยโรคไตนะครับปริมาณโปรตีนหรือหัวข้ออะไรก็ได้นะครับสามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับทางเราจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามให้ทุกๆท่านอยู่ด้วยนะครับหรือใครนะครับที่อยากจะสั่งซื้อหนังสือนะครับกินดีไตดีอายุยืนเล่มนี้นะครับข้างในเมนูเล่มนี้นะครับมีผักผลไม้นะครับอะไรบ้างที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตและก็มีเมนูคาวหวานนะครับมากถึง สามสิบห้า ชนิดอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคไตที่ต้องการคุมอาหารมากๆเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครนะครับที่คุมอาหารแล้วค่าไตยังไม่ดีขึ้นนะครับก็พิมพ์เข้ามาบอกว่าอยากได้ชุดดูแลฟื้นฟูไตนะครับทางเราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับคอยตอบคำถามและให้ข้อมูลกับทุกๆท่านอยู่ด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปครับสุดท้ายนี้ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวและพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับผมวิทย์จากช่อง เจ แปดสิบแปด สถานีสุขภาพครับ